เราเห็นไหม
เห็นค่ะเห็นอยู่ ตอนที่เราถามว่าเช่นเขาพิมพ์มาถามว่ามีสัก500ไหมล่ะเราก็เลยถามเขากลับเหมือนกันมีสัก200ไหมล่ะเอาจริงๆอ่ะคือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าแต่ละคนทำงานกันหนักพอสมควรนะคะก็ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนสนิทก็ไม่ค่อยมายืมไม่มีใครยืมกันทุกคนก็ไปดิ้นรนสู้ชีวิตทำงานของตัวเองหมดค่ะ ทราบค่ะทราบเป็นรุ่นน้องเรานี่แหละเป็นรุ่นน้องเรานี่แหละแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าในกระบวนการการเคลียร์ของเขาอ่ะมันลงตัวมากน้อยแค่ไหนก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาเนาะเพราะตอนเขายืมหรือว่าเขามีการทวงกันอ่ะเราก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนนั้นไม่ได้มีดีลมาหาเราใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีใครกล้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาคงไม่รู้จะพิมพ์มาตอนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยพี่นี้มีหรือเปล่าว่าช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยมีแต่ว่า เวลาซานีให้อ่ะเวลาตัดใจให้ก็คือให้เลยเช่นให้ได้เท่านี้ก็คือจะไม่คิดว่ายืมนะต้องเหมือนแบบ
ช่วย
ช่วยอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่ทุกข์ใจจะได้ไม่ต้องแบบเหนื่อยใจตอนไปทวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัดใจว่าให้เลยไม่กล้าทวงนะเหมือนเราก็ไม่รู้คือเรารู้ว่าเขาลำบากแหละแต่ถ้าวันที่เราลำบากจริงๆอ่ะเราคงจะต้องทวงแต่ไม่รู้ว่าเราจะทวงด้วยวิธีไหนเหมือนกัน ก็เลยนั่นแหละเลยตัดใจว่าถ้าจะให้ก็คือให้เลยสมมุติว่าให้ได้เท่านี้สมมติเขาขอยืมสัก 20,000 แต่เราบอกว่าอ่ะให้ได้ 10,000 ให้ได้ 19,000 เลยเหรอ ยืมบ้างได้ไหมอ่ะ <laughs> สมมติเราให้ได้ 10,000 เงี้ยก็บอกว่าให้เลยนะแล้วก็ไม่ต้องมายืมกันอะไรเงี้ยพอเราให้เขาอ่ะอีกครั้งต่อไปเขาก็ไม่กล้าแล้วนะเขาก็รู้สึกว่าเราให้แล้ว
คือถ้าใช้วิธีนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะดีกว่าคือจริงๆเราต้องตัดลมแต่ต้นไฟนะเพราะว่าไฟกำลังลามทุ่งแล้วเราต้องรีบตัด
เดี๋ยวจะลามมาบ้านเรา
มันจะลามมาบ้านเราเราก็ให้เลยฉันให้เลยคือไม่จำเป็นต้องทวงแต่เขาคืนก่อน
อ๋อเขารู้
เขาคืนก่อนเหมือนเขาก็มีมารยาทของคนยืมอ่ะเขามีมารยาทของคนยืมเขาคืนเราตามระบบตามระเบียบอาจจะช้าหน่อยหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราไม่ทวงอยู่แล้วอะค่ะ
อันนี้คนที่ยืมคือเพื่อนดารา
เป็นเพื่อนด้วยกันเนี่ยแหละเป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละแต่ก็แบบ ไม่ได้ยืมเยอะอะอย่างนี้ที่พี่นี่ต้องบอกว่าไม่ได้ยืมยอดที่เยอะเพราะเงินส่วนใหญ่อยู่ที่แม่เนาะถ้าเกิดเราเขายืมเราเราก็ต้องยืมแม่อีกทีอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เบิกกองกลาง
เราไม่เบิกกองกลางเราก็เอาเท่าที่เรามีแล้วก็ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะยืมเงินฉัน <laughs> ขอยืมกลับได้ไหมล่ะตอนนี้ชีวิตลำบากไม่มากก็น้อยตอนนี้